มักไผมักมันเนาะพี่น้องเนาะ ไผบ่มักก็อย่าเด้อปีนี้ ข้อยมักคักพี่น้องเอ้ย เอาก่อนสิไปคุยกันเนาะพี่น้อง เกี่ยวกับเรื่องหยังเนาะพี่น้องเนาะ หนุ่มภูลังกาก็สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องแฟนคลับ FC สาวน้อยเพชรบ้านแพง แฟนคลับอีหล่าอุ๋งอิ๋งทั้งในประเทศ และก็ต่างประเทศ มาทักทายกันคือเก่าคือเดิมพี่น้อง กับช่องหนุ่มภูลังกา channel พี่น้อง มื้อนี้เรื่องสิมาคุยเนาะพี่น้องเนาะ ก็เรื่องฉากและก็แสงสีเสียงของสาวน้อยเพชรบ้านแพงพี่น้อง เว้าเรื่องฉากเนาะพี่น้องเนาะ แต่ก่อน ก่อนที่หนุ่มโจ บอสโจเพิ่นเปิดเผยออกมาพี่น้องเนาะ เพิ่นเอาฉากออกมาเปิดเผยแรกๆ เนาะพี่น้องเนาะ หนุ่มภูลังกาก็ได้เข้าไปอ่านคอมเมนต์หลายๆ คอมเมนต์ที่เพิ่นมาคอมเมนต์กับเรื่องฉากแต่ละคณะที่เขาเจ้าเอามาเปิดเผยออกมาพี่น้อง เพิ่นมา หนุ่มภูลังกาได้ไปอ่าน เพิ่นว่าฉากของสาวน้อยมันสิมีอยู่คอมเมนต์บางคอมเมนต์แหละพี่น้อง เพิ่นคอมเมนต์ว่าฉากของสาวน้อยมันบ่คือหมอลำจังซี้แหมพี่น้อง มันบ่คือหมอลำ มันแบบทิ้งวัฒนธรรม เว้าไปประมาณนี้ล่ะ บ่คือของหมอลำจังซี้นะ เพิ่นก็สิเว้าประมาณนี้ล่ะ สำหรับหนุ่มภูลังกาว่ามันแล้วแต่ผู้มักนะพี่น้อง มันแล้วแต่ผู้มัก เพราะว่าแบบเวทีแบบที่ว่ามันเป็นรูปวัดรูปวารูปอันพญานาครูปจังซี้นะ ที่เขาเจ้าหลายๆ คณะลาวเฮ็ดน่ะเนาะพี่น้องเนาะ เขาเจ้าหลายคณะเพิ่นเอามาเฮ็ดฉากนะพี่น้อง มันก็หลายเนาะพี่น้องเนาะ แต่ว่าแบบนี้นะมันเป็นเอกลักษณ์ของสาวน้อยเพชรบ้านแพงมาแต่ใดเนาะพี่น้องเนาะ เป็นเอกลักษณ์แล้วก็มันก็สิเปลี่ยนมาตามปีนั่นล่ะพี่น้อง เปลี่ยนมาเรื่อยๆ เลย แต่ว่าพอมาถึงปีเนี่ยนะพี่น้อง ถือว่า คือว่าล่ะ มักไผมักมันเนาะพี่น้อง ถือว่าปีนี้ถือว่าสุดยอดอีหลีพี่น้อง ตามที่หนุ่มภูลังกาเบิ่งมานี่ก็ได้ เพราะว่าฉากแต่ละฉากนี่ เพิ่นอาจสิเห็นแต่ฉากที่แรกๆ นะพี่น้อง เห็นแต่ไฟที่แรกๆ นะพี่น้อง แต่ว่าบัดนี้บ่ได้รู้ว่าฉากนี่มันเป็นจอ LED เบิดเนาะพี่น้องเนาะ ใส่จอ LED หลาย แล้วมันก็นี่ล่ะ คือจั่งทางหลังหนุ่มภูลังกาที่เอามานี่ล่ะพี่น้อง มันก็สามารถเปลี่ยนเป็นภาพนั่นภาพนี่ได้พี่น้อง ช่วงแก้วหน้าม้า ช่วงอยู่ในเวียงในวังจั่งซี้ก็สามารถเป็นสร้างเป็นคฤหาสน์ เป็นฉากแบบ โอ้ อลังการแฮงได้เด้พี่น้องเอ้ย เปลี่ยนเป็นฉากนั้นฉากนี้แล้วแต่สถานการณ์เนาะพี่น้องเนาะ แล้วก็ช่วง นักร้องศิลปินออกมาแต่ละโชว์แต่ละโชว์นี่ก็สามารถเปลี่ยนเป็นฉากนั้นสีนั้นเกี่ยวกับเพลงนั้นเพลงนี้นะออกมาเป็นสีนั้นสีนี้มันก็ ดูบ่จำเจเนาะพี่น้องเนาะหนุ่มภูลังกาว่ามันดูบ่จำเจแล้วมันก็บ่เบื่อนะพี่น้องมันก็ตื่นเต้นอยู่ตลอดนะฉากของสาวน้อยปีนี้นะ ผู้ใดสิว่าหยังก็อย่างผู้ใดบ่มักก็อย่างนะข้อยว่าปีนี้ถือว่า ยกมือให้เลยพี่น้องมัน เทิงสาวน้อยลำเพลินโชว์เทิง สาวน้อยวงใหญ่เฮานี่ล่ะพี่น้อง เบิ่งยามใดก็อลังการยามนั้นเนาะพี่น้องเนาะฉากล่ำฉากหยังโอ้บ่ว่าแต่ละโชว์ออกมานี่ ถือว่าสุดยอดอีหลีพี่น้อง เพราะว่าฉากนี่ สามารถหากินได้อีกหลายปีอยู่พี่น้อง 2-3 ปีพุ่นล่ะแล้วแต่ ผู้บริหารเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะแต่ว่าหนุ่มผู้ลังกาว่าฉากนี่สามารถใช้ได้อีกหลายปีอยู่ เพราะว่ามันเปลี่ยนสีเปลี่ยนรูปแบบได้อะนะเพราะว่าฉากมันสามารถเปลี่ยนได้ ทุกอย่างนะบ่ว่าแต่เห็นบ่ที่เอาไอ้หมูเด้งขึ้นมาเต้นดัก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 แล้วก็ไอ้ หนุ่มโจขึ้นมาเต้นช่วงกีฬาร้องเพลงย่องย่องย่อง <laughs> มันเฮ็ดให้คนเบิ่งแล้วก็ มีรอยยิ้มไปนำล่ะพี่น้องตื่นเต้นไปนำ ทั้งหมูเด้งออกมานะแต่ละเดี๋ยวแต่เพิ่นสิออกมาช่วงไหนเนาะพี่น้องเนาะ เฮ็ดภาพนั้นภาพนี้ออกมาโอ้มันก็แปลกตาดีพี่น้อง หนุ่มผู้หล่อถือว่าสุดยอดเลยล่ะปีนี้เบิ่งว่าจำเจแล้วก็บ่ได้มันคลายเครียดดีล่ะ แล้วก็สำหรับ เจ้าการเจ้างานที่เพิ่นจ้างไปนะถือว่าคุ้มค่าแฮงพี่น้องที่ว่าเพิ่นจ้างได้ช่วงนี้นะช่วงปี2ปี3ปีนี้ถือว่าคุ้ม เพราะว่า สาวน้อยเพชรบ้านแพงเพิ่นก็พัฒนาอยู่ตลอดปีเนาะพี่น้องเนาะอยู่ตลอดทุกฤดูกาลแต่ว่าปีหน้าก็สิเปลี่ยน นิดๆหน่อยๆแต่ว่า LED ก็สิคงคือเก่าเพิ่นมาบอสโจก็สิเปลี่ยนแค่อันนิดๆหน่อยๆหั่นน่ะรูปเพชรรูปหยังไปซั่นล่ะพี่น้อง ถือว่าปี2ปีผู้ได้จ้างไปถึงช่วงนี้ถือว่าคุ้มแฮงพี่น้อง แค่แสงสีเสียงนี่ก็โอ้กินขาดแล้วพี่น้องเอ้ย แสงสีเสียงก็คือว่าบ่อายนะพี่น้องนะจ้างไปคือบ่อายเลยล่ะ มันคุ้มเข้ามาแล้วเบิ่งโอ้ความอลังการเนาะพี่น้องเนาะ เบิ่งแล้วมันได้ตื่นเต้นอยู่แต่ละโชว์ได้ตื่นเต้นอยู่ตลอดพี่น้อง แล้วก็ศิลปินพี่น้องสาวน้อยเพชรบ้านแพงศิลปินแต่ละคนนี่มีแต่คุณภาพเท่านั้นพี่น้อง บ่ว่า ศิลปินโอ้หลายคนแฮงพี่น้องมีแต่เสียงดีๆทั้งนั้นบ่ว่าจะเป็น ต้นวิมลชัยเนาะพี่น้องเนาะ แล้วแม่ไอ้ แม่หยังล่ะแม่รุ่งนภาแม่ปีจั่งซี้ วัดศิวดลสุสายใยอ๋อมแอ๋มที่แน่ก็ ที่ดึงดูดที่ขึ้นเบิ่งคืออีหล่าอุ๋งอิ๋งเลยพี่น้องส่วนมาก เขาเจ้าก็อยากเข้ามาเบิ่งอีหล่าอุ๋งอิ๋งเนาะพี่น้องเนาะ บอสโจจั่งซี้ผู้นำทีมงานเพิ่นก็โอ้บ่ธรรมดาพี่น้อง ศิลปินเล็กๆน้อยๆลงไปมันก็มีแต่ผู้เสียงดีๆแหมพี่น้องเอ้ย มีแต่เสียงดีล่ะ มีแต่คุณภาพบ่มีแบบหลายโหลหลายลงนะพี่น้อง ฟังแล้วก็โอ้จักเครื่องเสียงจักดนตรีเพิ่นนี่ปีนี้โอ้บอกได้เลยว่าคำเดียวว่า number one อีหลีพี่น้อง คุ้มเกินคุ้มพี่น้องจ้างไปนะพี่น้อง สาวน้อยเพชรบ้านแพงเฮานี่คือว่า มาตรฐานสูงพี่น้องปีนี้ แม่นแท้ต้นวิมลชัยเด้อ ไอ้ร้องเพลงอันนี้แหมมักแฮงหนุ่มภูลังกามักแฮงไอ้ แกงเลิงจานนี่แหละพี่น้องโอ้ยร้องฟังกดเข้าไปเบิ่งแต่เลาล่ะแกงเลิงจานแหมม่วนอีหลี ร้องได้อารมณ์อีหลีพี่น้องเอ้ย สุดยอดอีหลี ต้นวิมลชัยเสียงนี่บ่มีตกเลยก็ ร้องได้อารมณ์ร้องได้กินใจอีหลี ที่ว่านักร้องกับแม่รุ่งนภาเนาะพี่น้องเนาะมักเสียงเลาคัก แม่รุ่งนภาเนี่ยเสียงนี่ โอ้เสียงคือแม่เดือนเพ็ญขนาดเลยพี่น้องเสียงนี่เป๊ะมักเลาร้องยามใดก็ เบิ่งตลอดพี่น้องเสียงเลานี่ ถือว่า ระดับท็อปเลยล่ะพี่น้อง เสียงเลาม่วนร้องแล้วได้อารมณ์ดีพี่น้องเสียงแม่รุ่งนภาทุกคนเนาะ ถือว่าแบรนด์สาวน้อยนี่คุ้มเกินคุ้มพี่น้อง ยกมือให้เลยหนุ่มภูลังกา เบิ่งแล้วก็ประทับใจพี่น้องทุกคน การแสดงโชว์ปีนี้ถือว่าลงตัวที่สุดที่เบิ่งมาพี่น้องเอ้ย ละส่ำนี้ละโอเคเนาะพี่น้องเนาะ เรื่องหนุ่มภูลังกามาบอกกับเรื่องฉากเรื่องศิลปินเรื่องหมู่นี้ล่ะพี่น้องถือว่าปีนี้ทับใจแฮงพี่น้องเอ้ย ท้ายคลิปกันหนุ่มภูลังกาเว้าผิดเว้าถูกประการใดก็ขอโทษขออภัยเด้อ FC เอ้ยนะแล้วก็ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกการติดตามที่เข้ามาชมให้คลิปนี้ให้ก็ได้อยู่ดีมีแฮงสุผู้สุคนคลิปนี้ไว้ส่ำนี้คลิปหน้าพ้อกันใหม่พี่น้อง สวัสดีครับ